จ้าสวัสดีทุกคนมานี่เฮาสิมาเลาะสวนมันตน้นบริบอกว่าทเทฮาก็มีสวนมันวา่าสะ่ากว้างใหญ่ตอนนี้อยู่สวนมันเนาะโอ้ว้างใหญ่ที่เมืองปากซองเฮามาเลอกเก็บภาพบรรยากาศกันเลยว่ะมีโอกาสสิด้ถไทยคลิปให้เพื่อนพี่่น้อง นี่ครับ้มครับบึงน้ำกันเนาะเพราะว่ามั่นอยู่แถวนี้ขามกปลูกมันหลักปลูกกาแฟน,นี่แถวซีม,มาเลาะบ่งอันนี้มีแต่ส่วนมันเนาะโอเคไปเบ่งกันโอ,โ,อโอ้มันมีตัวตัวกำลังอ่นนเนาะจะยังม่ทันได้ลิฮันลิงามันจะขึ้นสูงหรือมันจะเป็นเป็นหัวใหญ่กว่า ทางพุนกระแมนบดโหยาวไปผนุนเนาะผู้ผู้ท่สวนมันเป็นเฮกตาร์หมดละว,วาบริมาสำรวจเบิ่งดอกฮากามาน,นี่ส่วนลายมีดเจให้กระเจ้ามาโอ้กัะบ,บ่งามบ่ได้พี่น้อง นี่แหละส่วนมันไปเราเบ่งน้ำกันมันสับปรังโอ้ตอน้นแดงเนาะ หกเน่บริธาบริเซียหยาดอย่างมาันโอ้แต่มันมีแต่มันแต่โมมีข่อยเฮ้มมาแล้วอโอ้โหอ๋อสนมัน ชวนมั่นแลนวชวน่อยแฮแม่แล้วลินดิงได้วะพอ,อตายเตายองเรื่อเนาะพอวางพอขวนก็บิบ่งอีกสวนหนึ่งคือสวนสาลี่แล้วก็สวนยา แต่วเฮาหลังจากเฮาเบิ่งสวนอ่ามันแล้วเนาะเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งสวนสาลกับยาต่อเนาะภายโอเคไปเบิ่งกันเนาะหอยมากมันนี่ละคือสวนดีเจ้าเพจตกเหมืนอมนท้อเพจโอ้โมีมัสตูดินน้ำเนาะ เดี๋ยวผมก็ตนะเดี๋ยวผมเป็นยังงัเวผมเป็นยังงั้นเดเป็นยังงั้นนกตาเล็กเขาเป็นยังงั้นแต่ไรเนาะแต่มันโผล่ทำมันอะไรต่อโอ้โหได้มันแก่ สัญญาเ้าเอิน่นยานี่เป็นยายาปุ๊กเนาะสวนยาปุ๊กเป็นเอิ่นว่าคล้ายดีเลยดับหนึ่งล่ะวันนี้ได้ได้เจอหน่อยมาเป็นมือกละไง นี่นี่คืออีกมันเป็นสวนมันอีกอันหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนตอนนั้นมันอาจจะเป็นยังโบขึน้นสูงป่ะนี่แต่ตัวน,นี้มันสูงแหละคือว่าดุสิทวมหัวแหละแล้วเราบนนังทีไรก็ห่างเลยเนาะเขาขเจ้าเขบุหรี่ออกนี่เนาะมันจะเป็นหัวโ<ะ>บปลามันโดนเอง ฟาให้มันลดเองเดินโอนี hmm. uh ่ม huh. okay. ันเหี่ยวนะมันก็รดนมันเกลี่แล้วมันสูงเลยลำมัก่แล้วมันก็เทียวมันรดนงั้นว่าริไรนมันจะเป็นหมากลายก๋วแล้วเป็นหัวใหญ่มันมีหมกเข็มดำนิ่เนาะนี่มันอื้อนี่ไงโดนโอ้มันหอดผุ่นเนาะ

ขันเนาะอมักเพ็ดก็บ่เพ็ดตําส้มบ่เนาะเก็บตําส้มอทุกคนเฮาก็สิได้ดคลิปไว้ซํานี้เนาะรว่าเฮาก็สิเบิ่งหลายแหละแต่บ่จะเป็นส่วนมันแล้วก็ส่วน ย่าแล้วก็มักสารีดูข้าวโพดเท่านห้นบางซาบางเฮาเกินบางคนเกินมักสารีบางคนเกินมักข้าวโพดเนาะการิดได้จบคลิปไววเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าคลิปนี้ค่ะคือสิยงวพอสมควรแหละก็คือว่าขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเนาะขอบใจทุกการติดตามแต่การิได้อัพคลิปลงตลอดอยู่ดอกมันมีเวลาแต่ว่าช่วงนี้การดนๆ้นังอัพลงเท่านึง ว่าคลิปเฮาก็ไม่ไลยอยู่แต่ว่ายังบ่ทันไดตัดต่อในกลต่ไอย่างเบียเด็ดรับมันลลยกเ็เลยผมมีเวลาอัดเนอะ,ะขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเอาขอบขอบใจ